สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการส่งเสริมอาชีพขึ้นเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ธุรกันดารห่างไกลมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวพึ่งตนเองได้ช่วยยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนนั้นได้มีกลุ่มอาชีพประชาชนในถิ่นธุรกันดารมีโอกาสเข้าร่วมโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริดังเช่นกลุ่มชมรมคนพิการตำบลบึงมะลูที่ใช้ชื่อว่าตวลมะลูที่บ้านตาแท่นตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่อยู่ในโครงการของพระองค์นะคะกลุ่มนี้เขาทำอะไรมีการเพิ่มศักยภาพให้กับสมาชิกของกลุ่มยังไงบ้างเราต้องให้ทางประธานกลุ่มคุณนาตยามีภูงาแนะนำให้เราได้รู้จักกับกลุ่มตวลมะลูกันเพิ่มเติมเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณนาตยา
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณนาตยาคะสงสัยจังเลยชื่อกลุ่มกลุ่มตวลมะลูชื่อนี้มีที่มายังไงคะเนี่ย
ตวนมารูนี่เป็นชื่อเป็นภาษาเขมรนะคะคำว่าตวนเนี่ยมาจากปราสาทโดนตวน
อืม
ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็อำเภอนะคะอำเภอกันทรลักษ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะยังยังเป็นตราสัญลักษณ์ของประจำจังหวัดด้วยนะคะ
อืมค่ะ
แล้วคำว่าคำว่ามาลูมาลูนี่มาจากชื่อตำบลค่ะตำบลบึงมะลู
ค่ะ
แล้วก็เอาแต่แค่ส่วนท้ายเอาแต่คำว่ามะลู
อืม
ซึ่งเอามารวมกันเป็นตวนมะลู ตวนนี่ก็จะแปลว่าอ่อนมะลูนี่แปลว่าภู แล้วก็รวมกันให้มันชื่อมันเป็นชื่อภาษาไทยก็คือภูอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเรามองเห็นว่าชื่อเนี้ยมันสะดุดตาเรา แต่งตั้งชื่อนี้ขึ้นมา คนมองว่าตวนมะลูคนฟังแล้วก็คือมันจะสะดุดหู
อ่าใช่ใช่
เพื่อจะให้คนคนคน
สงสัย
ใช่ค่ะ
คนก็อยากรู้จักนะว่ากลุ่มนี้ทำอะไรกันใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ค่ะ
เกิดการรวมกลุ่มรวมตัวกันแบบนี้ได้ยังไงคะ
ก็คือเริ่มจากหนูป่วย หนูป่วยเมื่อปีห้าเจ็ดหนูเริ่มป่วยแล้วเริ่มเริ่มอ่อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ก็ได้ไปทำบัตรคนพิการ แล้วก็ได้มีการฟื้นฟู ฟื้นฟูอยู่อยู่ที่สถาบันสิรินธร
ค่ะ
แม่หนูก็ได้มีการถักด้วยที่มีพื้นฐานในการถักอยู่แล้ว ก็ถักงานชิ้นเล็กๆ แล้วปีหกหนึ่งสมาคมฟื้นฟูคนพิการอำเภอกันทรลักษ์ได้มีการสร้างเครือข่ายในระดับอำเภอ
อืม
แต่งตั้งชมรมคนพิการขึ้น หลังจากมีชมรมในระดับตำบลได้มีการจัดอบรมโครงการสนับสนุนให้กับคนพิการอยู่เรื่อยๆ จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็ได้มีการจัดอบรมมีความรู้ในการถักให้กับสมาชิกให้กับคนพิการ หรือว่าผู้ดูแลคนพิการที่อยู่กับบ้าน ซึ่งไม่มีรายได้ ได้ส่งเข้าไปเป็นกลุ่มเป้าหมาย ก็ไปอบรมกลับมามีความรู้กลับมาก็คือ แล้วก็มีมีวิชานะคะ มีวิชาสามารถถักได้
ค่ะ ถักนี่หมายถึงว่าถักอะไรบ้างคะ
ค่ะ
ถักโครเชต์
ใช่ค่ะถักโครเชต์ถักเป็นงานชิ้นเล็กๆที่ชิ้นไม่ใหญ่มาก
อ๋อ ค่ะ
เช่นถักยางรัดผมพวงกุญแจ กระเป๋าใบเล็กๆสำหรับใส่เหรียญอย่างเงี้ยค่ะ ใส่สตางค์
แล้วช่วงแรกของการรวมกลุ่มเนี่ยค่ะ บรรดาสมาชิกมารวมกันได้ยังไงอะคะ
ก็คือมันเป็นหมู่บ้านมันแล้วก็เหมือนกับเราแนะนำกันอะค่ะ ชวนเพื่อนอะค่ะ ชวนเพื่อนที่พิการด้วยกันนะคะ
อืม มารวมกลุ่มทำงานด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะพอเรามาเริ่มตั้งกลุ่มมาทำงานด้วยกันแบบนี้แล้ว ผลงานที่เราผลิตขึ้นมามีอะไรบ้างคะ แล้วเอาไปจำหน่ายที่ไหน
เริ่มแรกเราก็มียังไม่มีตลาดอะค่ะ
อืม
เราจะเป็นการออกร้าน ออกร้านจากเวลาสำนักงานพัฒนาสังคมมีการจัดกิจกรรม
อ๋อ
หรือว่าหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดมีการจัดกิจกรรม เราก็จะได้ไปออกร้าน
อืม
เราก็ไม่มีตลาดจากที่ไหน
อ่าค่ะ
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้เสด็จมาที่อำเภอกันทรลักษ์ค่ะ ซึ่งทางชมรมแล้วก็ทางสมาคม ได้มีโอกาสได้ไปเฝ้ารับเสด็จพระองค์ท่านนะคะ
อืม ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คือเลยได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริของพระองค์ท่านเลยเหรอคะ
ก็หลังจากหนึ่งวันที่พระองค์ท่านเสด็จก็มีเจ้าหน้าที่มาติดตามอะค่ะ เขาเข้ามาดูผลงานแล้วก็มาสอบถามว่าเป็นที่มายังไงอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งในโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริ
ค่ะ
อ่าค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านนะคะที่ทรงรับไว้ในโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลุ่มตวลมะลูของเราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ก็คือสมาชิกก็มีมีรายได้มีอาชีพนะคะ มีรายได้มีอาชีพสามารถ ส่งเสริมให้กับครอบครัวหรือว่าจุนเจือครอบครัวได้ได้บ้างถึงไม่ได้มาก แต่ก็ยังพอได้อะค่ะ
อืม
เพราะว่าลำพังแต่ครอบครัวอย่างครอบครอบครัวคนพิการที่รุนแรงมากๆ ต้องเฝ้ากันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแค่เบี้ยความพิการแปดร้อย มันก็ไม่พอไม่พอกันใช้จ่ายอยู่แล้ว ถึงเราจะมีสวัสดิการของหลักประกันสุขภาพที่ให้ผ้าอ้อมอย่างเงี้ย มันก็ไม่พอ
ค่ะ
มันไม่พออยู่แล้วอะค่ะ
และเห็นว่าได้รับพระราชทานเครื่องมือล่ะคะ เครื่องมืออุปกรณ์
เครื่องเครื่องมืออุปกรณ์นี้ได้ค่ะ ทางทางกลุ่มก็ได้รับพระราชทานเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ เช่นจักรแล้วก็อุปกรณ์แพคเกจจิ้งค่ะ มาไว้จัดสินค้าให้มันดูน่าซื้ออย่างเงี้ยค่ะ
เราได้รับพระราชทานความช่วยเหลือมาเป็นวัสดุอุปกรณ์ทำให้เราช่วยลดต้นทุนการผลิตลงไปได้ด้วยใช่ไหมคะแบบนั้น
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ แล้วในเรื่องของการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้ายังไงด้วยไหมคะ
ก็มีจำหน่ายในช่องทางออนไลน์นะคะ ในเพจ Facebook เพจ Facebook ตวลมะลูนะคะ กลุ่มพัฒนาอาชีพคนพิการและผู้ดูแลคนพิการบ้านตาแท่นค่ะ
ค่ะวันนี้เรามีสมาชิกกลุ่มกันกี่คนคะเนี่ยคุณณัฐยา
ปัจจุบันเหลือสิบแปดคนนะคะ
ทั้งที่เป็นผู้พิการแล้วก็ผู้ดูแลผู้พิการใช่ไหมคะที่อยู่ในกลุ่มด้วยกัน
ค่ะ
อ่าค่ะ แล้วชิ้นงานที่เราทำนี่คือเป็นงานโครเชต์อย่างเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่าทำงานอย่างอื่นด้วย
มี มีงานโครเชต์ค่ะ แล้วก็มีงานจักสานไม้ไผ่ก็จะเป็นพวกกระติบข้าวเหนียวอย่างเงี้ยค่ะ งานจักสานนี่จะเกิดจากผู้พิการที่เป็นผู้สูงอายุอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว ไอ้ พิการที่อายุน้อยก็ยังจะไม่ได้อะค่ะ
<laughs> อายุน้อยๆก็ทำโครเชต์เป็นคนละแบบ
ค่ะ
อื
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเริ่มจากถักได้
ม ค่ะ
มันจะง่ายกว่า
มีทั้งผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะแล้วตอนนี้มีการพัฒนาศักยภาพแล้วมีการต่อยอดงานของกลุ่มยังไงบ้างคะ
เพราะมันมันจะมีกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นตัวนี้มันเป็น มันเป็นสวัสดิการของคนพิการที่สามารถกู้ยืมยืมเงินประกอบอาชีพได้ เราจะได้การต่อยอดตัวนี้ก็คือผู้ผู้พิการบางคนที่ที่อยู่ในกลุ่มเราก็อาจจะเอาไปต่อยอดเอง ค่ะ ก็คือซื้อวัสดุเอง
อืม
แล้วก็คือแต่ไม่มีตลาดมาสามารถนำมาฝากขายกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ แต่ตอนนี้ของกลุ่มเราก็คือมีเป็นโลโก้ของเราเองใช่ไหมคะของตวลมะลูทำเป็นโลโก้ด้วยถ้าสมมุติว่าไม่ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมจากพระองค์ท่านคุณณัฐยาคิดว่ากลุ่มของเราจะยั่งยืนแล้วก็เป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นไหมคะ
ค่ะ คงคงไม่อะค่ะหนูว่าเพราะคงไม่เพราะว่าหลังจากที่พระองค์ท่านรับกลุ่มไว้คือการตลาดมันมันดีขึ้นนะคะยอดขายมันเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
คนที่ถักให้เราประจำอย่างเงี้ย ผู้พิการหรือว่าผู้ดูแลเนี่ยคือเขาก็ได้งานเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ถักเลยมันก็ทำบางคนก็เขาก็ทำเยอะๆแล้วเขาเอามาส่งมันก็ตังคือมันได้ตังเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือ มันสามารถทำ อะไรประกอบอาชีพหรือว่าส่งเสริมในครอบครัวได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือมีรายได้แน่นอนแล้วแหละจากช่องทางนี้แล้วมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่ามีคนสนใจผลิตภัณฑ์เราเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
อ่าค่ะแล้วตอนนี้กลุ่มงานที่เราทำเมื่อสักครู่บอกว่ามีเป็นสารกระติบใช่ไหมอ่าเป็นงานจักสานแล้วก็มีงานโครเชต์งานโครเชต์นี่ทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ค่ะ งานโครเชต์มันก็ถักได้ทั่วไปแหละค่ะจะเป็นกระเป๋ามีพวงกุญแจมีผ้าเช็ดมือมีปลอกยาดมมีผ้าพันคอมีหมวกผ้าโพกผมอะค่ะอาจจะเป็น
อืม
กลุ่มตลาดวัยรุ่นหน่อย
ค่ะ อ่าอันนี้กลุ่มตลาดวัยรุ่นคือพอเราผลิตเสร็จปุ๊บเรามีช่องทางจำหน่ายเห็นบอกว่านอกจากทางทางหน้าเพจอย่างที่คุณณัตยาบอกเพจของตวนมาลูแล้วก็ยังมีการไปจำหน่ายที่ร้านภูฟ้าด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะเราก็จะได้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 คำสั่งซื้อมาเราจะได้ส่งสินค้าปีหนึ่งอยู่สี่ครั้งสามเดือนส่งครั้งสามเดือนส่งครั้งส่งไปที่ร้านภูฟ้าค่ะตลาดหลักทีนี้สมาชิกแต่ละคนจะได้รายการไปทำคนนึงทำยารัดผม
อืม
คนนึงไปทำ สายคล้องแม้คนนึงไปทำกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมารวมกันแล้วก็ส่งไปที่ร้านภูฟ้า
อืมค่ะเวลาเรารวมกลุ่มกันเราพูดคุยกันถึงเรื่อง งานที่เราทำอยู่แล้วเราได้เป็นสมาชิกในโครงการมีเคยมีการคุยไหมคะว่า ดีจังเลยที่พระองค์ท่านมาช่วยอะไรแบบนี้มีใครเคยคุยกับคุณณัตยาไหมในกลุ่ม
ก็มีค่ะเพราะว่าเราเราทำเราจะมีสมุดฝากงานให้ด้วย เวลามาทำเขาก็จะมาฝากเขาก็บอกโครงการนี้มันดีเพราะว่า มันมีสมุดมาฝากเอาเวลามาฝากงานแต่ละครั้งเขาเขาจะเหมือนกับสมุดฝากฝากตังค่ะมีรายรับรายจ่ายของของสมาชิกแต่ละคน
อืมเขาก็เห็นรายได้ของตัวเองเป็นกอบเป็นกำ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ฟังที่เขาฟังอยู่ตอนนี้แล้วเขาสนใจอยากมีส่วนช่วยเพิ่มกำลังใจให้กับสมาชิกของกลุ่มสามารถอุดหนุนสินค้าได้จากช่องทางไหนบ้างคะคุณณัตยา
ก็จะมีช่องทางเพจทางเพจ Facebook นะคะตวนมาลูกลุ่มพัฒนาอาชีพคนพิการและผู้ดูแลคนพิการบ้านตาแท่นนะคะ แล้วก็ติดต่อมาหาประธานโดยตรงก็ได้ค่ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด ค่ะ
ค่ะหรือว่าถ้าบางคนอยู่กรุงเทพไปที่ร้านภูฟ้าก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ของตวนมาลูเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณณัตยามากที่มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับสมาชิกของกลุ่มในโครงการของพระองค์ท่านด้วยนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็นั่งทำงานอย่างมีความสุขนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส ร้อย ค่ะทาง YouTube เจ เอส ร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมไปถึงทางหน้า Facebook ของสำนักงานกปร.ด้วยนะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ